บางทีพ่อฤทธิ์ต้องยอมใจเย็นๆแล้วก็ฟังขุนหลวงสักหน่อย ขุนหลวงให้แม่พุดตานถวายตัวเข้าวัง แต่ยังไม่ได้บอกเลยว่าจะเอาไปเป็นเมีย แล้วการถวายตัวมันมีการถวายตัวแบบอื่นด้วยเหรอ มาค่ะเดี๋ยววันนี้ฟิล์มมาเล่าให้ฟัง ในสมัยโบราณสตรีไม่ได้ทำหน้าที่ราชการบ้านเมืองเหมือนในสมัยนี้นะคะ แต่จะมีการปฏิบัติราชการถวายแก่องค์พระมหากษัตริย์เท่านั้นค่ะ คือการปฏิบัติหน้าที่ดูแลกิจการในเขตพระราชฐาน เช่นรับใช้ในกิจวัตรประจำวันของพระเจ้าอยู่หัวหรือว่าพระมเหสี การประกอบพระเครื่องต้นหรือว่าพระกายหารต่างๆ ซึ่งสตรีที่ถวายตัวเข้าไปทำงานในวังนะคะ ก็จะถูกเรียกว่าข้าหลวงค่ะ ซึ่งขุนหลวงอาจจะให้แม่พุดตานถวายตัวเข้าไปเป็นข้าหลวงไปเป็นแม่ครัวในวังหรือเปล่า แล้วถ้าแม่พุดตานได้ถวายตัวไปเป็นแม่ครัวก็จะถือว่าเป็นข้าหลวงในวัง ก็มีโอกาสเลื่อนยศได้เป็นท้าวเหมือนกับท้าวทองกีบม้าที่มีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยแม่ครัวในวัง ซึ่งถ้าแม่พุดตานได้เป็นข้าหลวงในวังนะคะ ก็จะสามารถเป็นเมียพระราชทานให้กับพ่อฤทธิ์ได้ ทีนี้ยศตำแหน่งก็จะเท่าเทียมกัน คุณหญิงจำปาก็ขัดไม่ได้ ทุกคนคิดเหมือนฟิล์มไหมคะ ใครชอบอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสื่อบันเทิงหนังละครหรือว่าอนิเมะกดติดตามช่องฟิล์มแชร์ไว้ได้เลยค่ะ เพราะฟิล์มยังมีเรื่องราวอีกเพียบมาให้ทุกคนได้ฟังนะคะ